ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ สายความเร็วตัวที่5จะมาถึง และก็ เจ้าตัวนี้นะที่ยังเป็นนกตัวที่4ของเกมด้วย แล้วก็มาดูกันว่าไอตัวใหม่ตัวนี้ไม่รู้มันเข้ามาตอนไหน แต่เพิ่งรู้ว่ามันเข้ามางั้นก็ไปดูกันเลยว่ามันจะโหดขนาดไหน โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วอะไรอะเฮ้ย อะไรนี่ อุ้ย ไม่จิกหืจิก เอ๊ะอะไรนะพอเราเดินแล้วมันมีอันนี้ด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะ จิ้มหืมา เราไม่สามารถขยับ skill ได้มันจะขยับตามที่เราเดินอะโอ้ ตอนนี้ก็อาจจะเล่นค่อนข้างยากอยู่นะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราเสียเวลาฟาร์มเยอะแล้วเนี่ยเอ้าจิ้มไม่โดนคือมันแบบ คือมันไม่สามารถเคลื่อนที่ skill ได้นะมันจะเคลื่อนที่ตามที่เราเดิน อาจจะเล็ง skill ยากหน่อยเนี่ยตัวนี้ ต้องน่าจะฝึกเยอะๆเลยอะตัวนี้ ถึงจะเล่นตัวนี้เป็นนะเพราะว่ามันค่อนข้างยากเลย อย่าจิกหืจิกหื เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยจู่โจมสามท่าคืออะไรอะ ดูจากท่าแล้วมันจะแบบเฮ้ย มีไฟ สายฟ้าแล้วก็น้ำแข็งนะ ว่าอย่างที่เอ้ยตอนนี้มีสามหัวแล้วทุกคนมาปล่อยลำแสงปิ้วปิ้วปิ้วอุ้ยดูดูดู เป็นไงอย่างเท่ อย่างเท่เลยครับพี่น้องเอ้ย ทุกคนเรามาดูท่านี้อีกทีนะครับ เอ้าอันนี้สามารถเล็ง skill ได้เฉย มาจู่โจมสามท่า มาสิ อะไรมิวตัวใหม่เหรอฮะตัวใหม่แล้วไงอ่ะ มาดิ ไปไหน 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 ใครมันเปิดเพลงแถวบ้านมั้งเนี่ย ไม่มีอะไรทุกคนผมได้พูดอะไรนะ ดูดิมันจะแบบยิง skill วิ่งอย่างเท่ ทำไม อย่างเท่ เฮ้ย เอ้า เอ้าเฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรทำไมเวลาชูดมันแปลกๆอะ มาอะไรเนี่ยเพิ่มความเร็วเหรือท่าเมื่อกี้มาอย่างแรงอุ้ย แรงมาก แรงจริงมโนเนี่ย อ๋อหรือว่าเพราะว่าไอตัวนี้มันมีสามหัวไงมันก็เลยมี stack แบบพิเศษ ใครมันมาเปิดเพลงแถวบ้านเนี่ย โอเคทุกคนยอดเยี่ยมเลยหลังจากที่ผมรู้ว่าเสียงนั้นมันคืออะไรผมก็ถึงกับต้องชะงักกันเลยทีเดียว เอาอย่างแรง อย่างแรงอะทุกคนตอนนี้ แรงมากเอ๊ะจะไปไหนจะไปไหน มาดิมาอมยิงไม่โดนไม่กลัวไม่กลัวเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วแล้วได้ อุ้ยเวลาจิกนี่อย่างแรงเลยทุกคน มาแล้วได้เวลา มาช่วยแล้วเพื่อน วิ่งเอาอยู่ไหนเนี่ยเอาเฮ้ย เป็นไง ว้าวอุ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ดูจากท่าแล้วน่าจะเป็นการพุ่งนะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยข้างล่างก่อน วิ่ง วิ่งวิ่งเอาไม่โดนไม่โดนแต่ท่านี้แรงมากโจมตีปกติคือแรงเวอร์ แรงเวอร์ แรงเกินปุยมุย เฮ้ยมาดิ มาอีกมาดิ มาดิมาดิโอ้โหอย่างแรงอะอย่างแรงเลยนี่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 อย่างแรงเลย อุ้ยแรงเกิน แรงมากอะ เงา โอเคมากูไปละอีพึ่งเอาหมอ เอาแล้วใครเอาเบอร์รี่มาไว้ตรงนี้เอาเพื่อนเอาเบอร์รี่ดิเพื่อนทำไมไม่เอาเบอร์รี่เราเลือดเองเหลือน้อยน่ะช่างมันแล้วกัน มาเฮ้ยเอามาดิมาดิปิ้ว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  จิ้มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม เอาเปล่าเอาเปล่า ฮะ มาเอาไหมเอาไหม เอาไหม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 กูยังแรงเลยทุกคน อันนี้พูดจริงนะอย่างแรงเลยอะ แรงเกิน เอา มาสิเอา โอ้ จุ่มจิ้มจ้ำจุ่มอุ้ยยังแรงเลยนี่ เอาบ่เอาบ่เอาบ่ไอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนเราจะได้เก็บอันนี้แล้วก็จิก จิกสิไม่ใช่จิก อะไรนี่ ปาดแล้วจิกอย่างแรงเลยนี่ตึง ตึง ไอ้นี่มันมีสามหัวนะทำให้เวลามันชุดมันจะต่างจากคนอื่น เอามาทำไมมาทำไม มาทำไม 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 มาเอาจิ้มไม่โดนอีก มา โอ้ยจะจิกมันสักหน่อยมันก็หลบทัน เอา จิ้มจิ้มปาดจิ้มปาดจิ้มจิ้มปาดจัด ตายซะ เป็นไงล่ะ เนี่ยดูดิทุกคนไอ้นี่ไอ้นกตัวนี้มันมีสามธาตุเลยอะดูดิ เป็นแบบน้ำแข็ง สายฟ้าแล้วก็ไฟนะ เอาอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม ลุมอ่ะลุมทำไมอ่ะลุมทำไมอ่ะตายไปก็ โดนลุมอยู่ดี อะไรนี่ ชุดสามครั้งแบบต่อเนื่องไปเลย อันนี้น่าจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เพราะมันมีสามหัวไง อัจฉริยะ มา ลองท่าอยู่ไหนหน่อยแหวนอุ้ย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 มาอุ้ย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  โอ้โหวิ่ง4x100เมื่อกี้วิ่ง4x100มาหา มาฮอกซี่เลย เอ๊ะแต่ได้ข่าวว่ามันเปลี่ยนชื่อแล้วนี่กลายเป็นมาฟ็อกซี่เฉยเลย ปิ้วปิ้วปิ้วเวลาจิ้มไม่ค่อยจิ้มจะโดนเลยทำไม ตัวนี้ถ้าเล่นจริงน่าจะยากนะแต่อันนี้ผมไม่ได้สู้กับคนจริงไง หวานมิวเหรอมิวเหรอฮะมิวเหรอ โอเคมาฟ็อกซี่ มาฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่ ไปละวิ่งหนีเอาตัวรอด ทุกคนตรงนี้ผมมีเทคนิคนะคือท่านี้มันจะ slow ใช่ไหม แต่ผมมีเทคนิคคือให้เราเดินตรงขอบตรงนี้เป็นไงอัจฉริยะ อัดหน้าแก เอาไหม ไม่เอาก็ได้ เอาปะล่ะ เอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหม จิ้มก็ไม่ค่อยจะโดนจิ้มก็ไม่ค่อยจะโดนแต่ไม่จิ้มไม่ค่อยจะโดนเลยเฮ้ย เอาไหมล่ะเอาไหมมิวเอ็งเกี่ยวอะไรฮะ มิวเอ็งจะเอาไหมล่ะฮะมิวฮะ ฮะ เอาปะล่ะเอาบัว เอาบัว เอาบัว เอาบัวเอาบัว อ้าว มาทุกคนเราจะไปตีฐานเด้อจริงๆไอตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นเลโคซาแล้วนะแต่ว่าอันนี้คือ ในโหมดออฟไลน์มันยังไม่เปลี่ยนไง <laughs> ในโหมดออฟไลน์มันยังไม่เปลี่ยนมันผมก็เลยสามารถที่จะ มาเจอมันได้ถึงแม้ผมยังไม่เคยได้เล่น map ใหม่เลยก็ตามนะ พูดเลยนะ โหมันวิ่งไวมากทุกคน แต่ตัวนี้วิ่งไวมากดู วิ่งอย่างไวอ่ะถ้าโดนไล่นี่ก็วิ่งแบบไวมากได้เลย มาแล้ว เอาเพื่อน เอ้าคือแค่เองสู้กับผึ้งเองต้องเปิด อ๋อมันไปฆ่าไอ้หูป้าอีกตัวนึง จะได้ไม่ว่าก็ได้จะด่า ฮ่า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  ปิ้วปิ้วปิ้ว มาเมียดแรงมากตัวเนี้ย ปิ้วโอ้ โหกระสุนนัดเดียวเป็นพันอะแรงเกินปุยมุ้ยอะ โอเคแบบนี้ผมต้องไปฆ่ามิวหน่อยละ แมวจะไปไหน จะไปไหน ไปไหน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 อ่ะหนีไปเลย หนีทำไมหนีทำไมใครให้หนี โอเค เฮ้ยตัวนี้ทำไม่แรงดูดูดูโอ้ย ลองจากลองแจ็ค ลองจากอะไรทีเดียว ปิ้วปิ้วปิ้วปุ่ม การโจมตีปกตินี่สามารถช่วยทำการเคลื่อนที่ได้ด้วยอ้าวโดนลุมไหมเพื่อนอยากโดนลุมไหม